เดี๋ยวเรามาถามความเห็นของพี่เสกนะว่ากว่าจะตัดสินใจใช้ปุ๋ยของบริษัทอาทิตย์เนี่ยสามปีเนี่ย ประทับใจอย่างไรก่อนที่ใช้เนี่ยนะมีความคิดเห็นแบบไหนเหมือนชาวเกษตรกรทั่วๆไปไหมว่าจะโดนหลอกไหมเดี๋ยวมาฟังจากปากของพี่เสกนะคะ นะตอนก่อนพี่เสกจะใช้ปุ๋ยนี่ใช้อะไรมาก่อนคะ ยี่ห้ออะไร
โอ้มันก็หลายหลายอย่างอยู่มันก็ลองมาเบิดแล้วมันก็ออกแค่สองงวดสามงวด
ยางของพี่เสกมีกี่ต้น
แปดร้อย
แปดร้อยแปดร้อยต้นก็คือได้ประมาณ
แต่ว่าของผมนี่มันอัดบ่ได้มันอย่างมันก้อนใหญ่เดี๋ยวนี้ใส่ปุ๋ยตัวเนี้ย
อยู่หาสิบโลนะ
โอ้ จากเจ็ดเจ็ดแปดเก้ากระสอบเนี่ยตอนนี้เพิ่มมาเป็นกี่กระสอบ
แต่กี้ผมใส่หันมันก็แค่เจ็ดแปดกระสอบ เดี๋ยวนี้ขึ้นอยู่ฮอด
ไอ้แบบ
สิบห้ากระสอบ
ยัน
สิบห้ากระสอบ
ไอ้แบบมันยัน
น้ำหนักหันแปด
เอ๊ะบ่วะ
ไอ้แบบมันยัน
ร้อย กว่าโล จากแตะก้อนน่ะมันก็
เนี่ยไปที่บ้าน จะเป็นกระจักไหม แต่พ่อไปก็ไปแกงด้อ
เจ็ดกระสอบ เจ็ดกระสอบเนี่ยมันก็ตกอยู่
พ่อไปแกงด้อ
สามร้อยสามร้อยสี่สิบ
สามร้อย เออสามร้อยกว่าโลบ่ถึงสามร้อยห้าสิบจ้อย มันก็เพิ่มแต่ว่าเพิ่มหลาย
เดี๋ยวลงน้ำหนักนี่หนูเป็นคนลง
เรื่องมาไปนั่งแก๊กด้
กว่าเติบไปแล้ว
หนูเป็นคนลงไงเนี่ย
ขี้ยางเป็นยังไง
ไปในกี่ต้มดีเสื้อตารู้เลย
ยังไม่แก๊ก
คือพอใช้ปุ๋ยแล้วมันจะไม่
ยางเฮามันที่แน่น
รักอะไรสัก
มันจะแน่น
เออยางเฮามันที่แน่นเรายางเฮา
เนี่ยอย่างมันสีสวย
หนึ่ง น้ำยางกับบ่ใคร
เนี่ย
เหม็นติดตีนติดมือเฮา
แก๊กด้อ
แล้วเวลาช่วงฤดูฝนเอ่อฤดูใบร่วงมันร่วงหมดไหม
มันก็
เนี่ย
ร่วงเบิดแต่ว่ากับปรุงเร็ว ใบหนาเขียว
เออ
ถ้ายาง
แต่ว่ายาง
ถ้าเป็นยาง
ยางนี่
ไอ้
น้อย
ที่บ่แท่งพร้อมกัน
ว่าเต้
อ๋อ
ไอ้ว่าเต้ที่หลังเต้อาครับ
ยอดยางเนี่ยที่บ่แท่งพร้อมกัน
ใช่ที่บอกว่าจะล่ำ
ที่แท่งขึ้นเรื่อยๆ
ก็สำหรับเหมือนใคร
บ่แท่งเพียบเที
เปียปั๊บ
เต้อะไรเนี่ยเต้อา
เดียว
อืม
ครับนี่
เราก็ออกไปเรื่อยๆ
เปียปั๊บ
ออกนานกว่าปุ๋ยทั่วไป
เปีย ปั๊บ
ลาพ่อ
เราออกเสมอบ่ออกเป็นโซนบ่ออกเป็นจุดนั่น
ประมาณ
กินไปยังจับอ่ะถามกันกินไป
จุดนี้ ออกเป็นทั่วสวนเลยครับมันมันที่ออกทั่วสวนเลยนะ
เปิดยาง
อยากยางนิ่ม
น้ำจิ้มมันมาเสีย
เปิดยางนิ่ม
เย็นเลย
เม่นอยู่กับอย่างนี้
อันนี้หญ้าในสวนกับแค่ยังสั่นไหลเขียวอยู่ตื้อ
ไม่ยังเลย ตั้ง ไปเมื่อกัน
ดินมันเริ่มดี
ดินดีที่ตะกี้มันบ่มีไม่ถึง
ไปเมื่อไปใส่อยู่
บ่ว่ามีสวนมันบ่เคยว่ามีหญ้าเลยเราใส่ปุ๋ยเคมี
อันเยี่ยมดี
บ่
โอ้เนี่ยหกตกแตก
เดี๋ยวนี้ไว้
มีเสดือนพร้อมมีต้นหญ้าพร้อม
วังไงเออ
ครับ
ดินดี
ขนาดยางด้วยนะแต่มึงนำยางคน
โอ้ครับ
ได้แล้วบอกเนี่ย
มันก็บ่ถึงว่าแพงนะครับมันก็บ่ถึงว่าแพงดอก
มันหยำได้เลยนะ
คนอะไรกินแล้วเอา
ถ้านั้นว่าราคาปุ๋ยทั่วไปมันก็เก้าร้อยหรือพันแล้วเดี๋ยวนี้พวกท็อปวันมูนี่ก็พัน
กินแล้วให้
บ่พันก็ทำพันละไปเก้าร้อย
หวานสิ
เก้าร้อยแปดสิบบ่
ครับเก้าร้อยแปด
แม่
อันเงินพัน
สิบเก้าสิบ
เงินพันทอนอยู่สิบบาทห้าบาท
เออ
ผมว่าถือว่าบ่แพง แต่ว่าคนที่บ่ท่านได้ลองใส่นี่ คือว่าแพง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินแล้วเด็ดด้วย
แต่ผลผลิตที่ใช้ยางแล้วคุ้มค่า
คือกว่าที่ว่าแพงนี่เพราะหยังเพราะว่าเขาเจ้าว่ามันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นหยังคือแพงแท้
เทียมเจ้าไปขายยางหรือ
อืม
กัด
ไม่ก็ไปเอายาง
แต่ว่าถ้าได้ลองใส่เรานี่ผมที่ว่าบ่แพงเลยเขาเจ้าที่ว่าบ่แพงเอื้อน
จ้ะ ลงทุนต่อ
อืม
ที่นี่ผมก็ได้ฟังเขามานี่ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ผมเลยฟังเขามาอีกแล้วสามร้อยกระสอบผมก็เพียงมาขายยางในสามงวดนี่ถึงเนาะเบิดแล้วมื้อนี้ก็เบิดแล้วนี่
ขายยางสามรอบขายหมดไปแล้วสามร้อยกระสอบ
หมดไปแล้วสามร้อยจะสั่งใหม่อีกสามร้อยกระสอบ
วันหนึ่งเปียกยางก็นิ่ม น้ำยางก็ข้นขี้ยางก็บ่เหม็นบ่เหม็นติดตีนติดมือเฮา
ที่ขาวโน่น
คือไปแก้ใส่กันนี่มันติขาวเหลี่ยมงามเลย
อืม
ก็คือผมขีดเจ็ดมีดนี่ละของผมน่ะ เจ็ดมีดมีดนี่ผมได้สิบสองถุงเนาะ
อืม
เคมีทั่วไป
ผมไปถามมึงยางแปดร้อยซ้ำกับผมเปิดพร้อมกัน ได้แค่ที่ถุงห่วย ผมก็หัวรอเอื้อนเลย
ให้เขาคัด
วันนี้ผมไปเอายางมานี่ฝากรัตนะ พระเจ้าที่ลังมาเบิ่งเพื่อน นี่ ถ้าฝนตกดีเท่าใดแห่งมักครับถ้าแต่ว่าอย่างน้อยนี่ผมอยากให้ฝังเอา เพราะว่าหากว่าท่านขึ้นเด้ครับ ครับอย่างน้อยนี่ฝังเอา อย่างถึงปีหนึ่งสองปี สามปีฝังเอาก่อน วนรอบสี่ด้าน ฝังสี่ด้านเลยเบิ้งใบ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 ถึงใสทรงพุ่มของใบนะครับ ใบแตกมาถึงใสเออ บนระวังกัน
ถ้าเป็นยางใหญ่ใส่แบบไหนคะ
ถ้ายางเริ่มจีนนี่ว่านเลย ว่านให้ทั่วเลย เพราะว่ามันที่ตัวนี้มันที่เป็นการปรับสภาพหากยางหากยางกะผู้หลาย เราใบยางก็ เริ่มสิเปี้ยเฮือนใบยางแทบบ่มีเลย ใบยางผมหนาๆนี่ห่วยมันสิละลายเบิดแล้วตัว
โอ้หญิงย่อยสลายเองของมัน
ย่อยสลาย
เออมันมันย่อยสลายเองของมันนะครับแต่ว่าปุ๋ยตัวนี้ ถ้าฝนบ่ตกนี่มันสิแทบบ่ละลายเลย มันก็สิเป็นเม็ดอยู่หั่นละแต่ว่าถ้าเฮาหว่านลงน้ำนี่มันสิละลายทันทีบ่เกินหาที่ดอกละลายเห็นทันทีเลยก็ต้องเบิ่งอากาศถ้าฝนตกสิก็หว่านได้คือกัน ถ้าเฮาหว่านแรงๆนี่มันก็สิอยู่หั่นละมันสิบ่เปียอยู่สองตัวแต่ว่าถ้าฝนตกมามันก็สิค่อยละลายไปหดได้ครับแต่ว่าต้องหดให้ให้น้ำมันถึง
ให้มันซึมลงไปหลายๆให้มันซึมไปเลย
เออต้องให้ต้นยางได้ดูดกินน้ำ
ปุ๋ยละลายมันก็เศร้าเขาต้องหดมัน
ครับถ้าเฮาหดแช่ปุ๋ยละลายนี่ก็บ่ได้
ปีหนึ่งพี่เสกใส่ปุ๋ยกี่ครั้งคะกี่รอบ
ถ้าปุ๋ยตัวนี้ใส่แค่สองครั้งพอต้นปี ต้นปีครับ กลางปีปลายปีนี่คือฝนที่เบิดแล้ว
เปิดเปิด เหมือนกับก็เรียกเปิดหน้ายางกับปิดหน้ายางก่อนไหม
ครับ คือเอาระยะฝนพันเลยเบิดว่าง่ายรวดนั่นนะ
คือมาใส่ปีกายนี่ ปีกายนี่ใส่ยัง
ก็ยี่
นายางตายมันที่มียาอีกตัวหนึ่ง
ตัวอื่นนี่มันสิได้แค่เดือนหนึ่งสองเดือนมัน
มีปุ๋ยอีกตัวหนึ่งอยู่ ปุ๋ยน้ำ
หายเลยอันนี้มันได้สามเดือน
ที่ท่า
บางบางคน
ได้ผล
บางคนว่ายางบ่ออกก็มาใส่อีกบางคนยางบ่ออกใส่อีกเป็นการสิ้นเปลืองนะ
คือผมบ่เฮ็ดต่อเนื่องกันไง ผมผมบ่เฮ็ดต่อเนื่องกันนะครับ
ปุ๋ยตัวนี้มันออกได้
บ่
ไหลแต่ว่าก็บ่ออกหลายคือจังอย่างธรรมชาติของเฮา
ใครใครแน่ว่ามันบ่บ่ตาย
ก็ดีกว่าที่ว่ามันบ่ออก
ดีกว่ามันตาย
แต่ว่าตามผมสังเกตเบิ่ง
เออ
ก็ดีกว่าปล่อยให้กินปุ๋ยซื่อ
เวลาซื้อปุ๋ยตัวอื่นมันสิตายไปเลยแต่ว่าตัวนี้มัน
ฮอตเครื่องหนึ่งของตัวตัวที่ธรรมชาติ
ครับ
สิบ่มี
อ่ะ
แต่เขาที่ได้เต็มโปมันที่ได้อยู่เครื่องนึง
บ่มีทองดำคือมันสิหากขาวขึ้นมาเวลาหว่านปุ๋ยไปหากมันสิ
อืมใครอยู่แล้ว
ก็ยังดีกว่าปล่อยกินปุ๋ยซื่อ
ต้อง จ้ามัน
ที่ร้อยยี่สิบบาทแพงหมดละจะใช้ได้จักต้นนะ
แปดร้อยต้น
ป๋า
มันก็ใช้ได้หลายอยู่ใช้หลาย
เก่าน้อยๆเลย
แปดร้อยต้น
ของกว่า
ใช้ได้โดน
หลายอันแล้วเด้
นี่ก็อยากจะถามพิเศษว่ามั่นใจ
บ่แม่นว่าเราใส่น้อย
ชวนเชิญชวนพี่น้อง
ก็อยากจะให้ความมั่นใจกับพี่น้องชาวเกษตรกรเนาะ
อื มให้ลองใส่เองรถนะเอาง่ายรถเออ
ต้อง ต้องลองเองเนาะ
อย่าเป่าเสื้อ
เอาง่ายให้
เนาะ
ผม
ให้
ให้ใช้เองไม่ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องใช้ต่อเอาแค่
ไปว่าใส่กันอย่าเป่าเสื้อให้เจ้าไปเอาน้ำข่อย
เออเท่านั้นล่ะให้ลองใส่เองรถให้ลองใส่เองเราก็ให้ศึกษาเองของเจ้าของ
นั้นแหละเนาะ เออ ต้องให้รีบใช้ถ้าไม่รีบใช้เงินจะจะหาย ไปหลายบาทแม่นไหม
คันคืออย่างผมเดี๋ยวนี้ผมยันแตะปุ๋ยตัวนี้บ่เข้ามาเท่านั้นล่ะ
ที่ว่า ใส่เฮานี่เขาเจ้าก็ว่าคุ้มคือเขาขายยาง
กลัวแต่คนขายจะหายนะ
ผมยันนี่หลีเลยครับ
ค่า
ผมเลยเก็บเงินผมที่
เขาก็ว่าราคาเป็นได้แพงบ่
ให้เพิ่นส่งมาให้ผมอยู่เนี่ย
เขาว่าถ้าลงกว่านี้ให้
มันดีอย่างนึงย่านฝนเบิดก่อนเนี่ยแต่ว่าปุ๋ยเพิ่นมันบ่เบิดดอกจักสิจังไดแล้วครับแต่ว่าปุ๋ยตัวนี้ผมว่ามันดีดีอีหลี
ไม่ได้อยู่ที่ตัดต่อนะ
เพราะว่าผมลองลองเบิด ประเภทยาพวกท่านายางอันพวกกันว่ายางตายเนี่ย ผมลองมาแทบทุกอย่างคือกัน
เดี๋ยวบ่ได้ผล
หรือที่มักมียาลีดผมก็มีคือกัน แต่ว่าผมว่าเอาเขาในสวนยาง ผมไปตามธรรมชาติของผมเลย
ขายจะหาย
ผมก็ว่า มั่นใจ ถ้าแม้นว่าผมบ่สั่งมารอบนี้ผมก็สิบ่ได้ใส่คือเก่านะ <laughs> เพราะว่าตัวนี้
ไก่จิมเมอร์แล้ว
เพิ่นเอาไปเบิดแล้วเด้
เพิ่นเอาไปหมดผมยังไม่ได้ใส่
แล้วก็เจ้ามา
ผมใส่แต่รอบแรกพุ่นละ
แล้วก็มา
รอบสองนี่ผมสิใส่อีก
ใส่กลาง
ปีนี้ผมใส่ครั้งหนึ่ง ปีกายนี่ผมใส่สามครั้งครั้งที่สามนี่ฝนมันเบิดก่อนครับก็ผมสิรู้ว่าเม็ดปุ๋ยมันบ่ละลายนะ
มันต้องมีน้ำช่วยด้วยใช่ไหม
ครับถ้ามีน้ำนี่บ่เกินหาที่วานลงไปนี่สิละลายทันทีเลยถ้ามีน้ำตามสวนยางนี่ถ้ามีน้ำขังในสวนยางเนี่ยครับ
จะละลาย
มีน้ำหงในสวนยางเนี่ย
มันตามร่องตามนี้
วานลงใส่เลยบ่เกินสิบมือยางนี่ ออก ให้เบิ่งเลยล่ะปุ๋ยตามท้องตลาดบ่ครับ ใส่ปีหนึ่งก็สองครั้งเฮือนสองสองถึงสามครั้ง
มันก็บ่ได้ผลใส่ดู
แต่ว่ามันหังใส่มันใส่ดูมันก็ออกงวดสองงวดสามงวดมันก็หยุดแล้ว ตัวนี้มันที่ออกไปเรื่อยของมัน บอกง่ายสิปุ๋ยตัวนี้มันออกโดนโพดนะผมบ่ได้ขายปุ๋ย
โอ้ยเนาะ
มันออกโดน
มันออกมันออกนานเกินนะคะความหมาย
นานเกินเลยบ่ได้ขายปุ๋ย
จนจะไม่ได้ขายปุ๋ยเพราะมันออกนานเกินนะคะ
ยอดปุ๋ย
นอกจากแต่ผู้เขาเจ้าคือเขาเจ้าเอาของผมไปปีกายนี่ ยี่สิบกระสอบบ่ล่ะครับ เขาเจ้าจีดมาจีดมาเขาเจ้าว่ายางเขาเจ้าออกอยู่ เขาเจ้าโทรมาหาผมก็บ่ติด บัดนี้เขาเจ้าก็ไปเอาตัวอื่นมาใส่ มันบ่ออกบัดนี้ไปพ้อกันมื้อนี้เขาเจ้า เสียวหลายอยู่เขาเจ้าว่า <laughs>
ตัว
ผมบ่ตัวดอกให้ลองมึงเอารถนะ แล้วแต่ที่ผู้ใดที่ว่าจังไดก็แล้วแต่ว่าให้ทดสอบเอาหนึ่งหน้ายางมันก็เปียกยางนิ่มปุ๋ยตัวนี้มันที่กระชากยางให้ยุ่งวันหนึงคือออกหลายที่สุดเคยได้หามันก็ที่ดันบักเจ็ดแปดสอบพุ่นละมันที่กระชากให้ เรามันก็ที่แล่นอยู่ตัวของมัน ยางแปดร้อยต้นมันก็ได้สิบสองกระสอบหนึ่งเดือน
เข้าหลายๆอ่ะ
โอ้แต่ยางเขาเจ้าแปดร้อยเขาเจ้าได้สี่กระสอบอยู่กับพี่เนาะ
ไปพ่อเขาเจ้ายางแปดร้อยเปิดอายุเปิดจีบพ่อกัน
ผมไปว่าพ่อซื้อมื้อนี้ถ้าผมไปพ่อก็
ได้ซี่กระสอบว้าควันกันเลย
ค่ะวันนี้ก็ได้ความมั่นใจมากขึ้นนะคะพี่น้องเกษตรกรก็ได้ความมั่นใจมากขึ้นกับ พี่เสกนะวันนี้ก็เจอตัวจริงเสียงจริงนะปกติก็จะ พูดให้ฟังแต่แกฟังฟัง วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เสกมากค่ะ
จริงเสียง